สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขาหมูพะโล้แบบโบราณกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมีเป็นขาหมูครับล้างทำความสะอาดแล้วก็สะเด็ดน้ำเตรียมรอไว้เลยครับ ไข่เป็ด ผักกาดดอง รากผักชี กระเทียม พริกไทย น้ำเปล่า น้ำตาลปี๊บ แล้วก็นี่เลยครับคิโคแมนซอสถั่วเหลือง หรือที่เรียกว่าโชยุครับ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับที่จะมาช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็รสชาติที่กลมกล่อมแบบอูมามิ เพราะว่าคิโคแมนซอสถั่วเหลืองเนี่ยครับผ่านกรรมวิธีการหมักนานถึง 6 เดือนเลยครับจนได้โชยุที่กลิ่นหอม แล้วก็รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมแบบอูมามิครับสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายเลยครับไม่ว่าจะเป็นเมนูผัดหมักย่างเหยาะจิ้ม หรือจะเป็นเมนูต้มตุ๋นก็เหมาะมากๆครับอย่างขาหมูพะโล้โบราณที่เราจะทำกันวันนี้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นก็ไข่เป็ดครับใช้เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะครับก็ให้เราใส่เป็นเกลือครับลงไปเล็กน้อยนะ แล้วก็ตามด้วยไข่เป็ดได้เลยครับ นี่ใครจะใช้เป็นไข่เป็ดหรือว่าไข่ไก่ก็ได้นะครับอันนี้ ตามความชอบได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ ให้เราหมั่นคนในช่วงแรกสักครู่นะครับสักประมาณ 1-2 นาทีนะครับอันนี้จะเป็นเทคนิคเลยนะครับจะทำให้เวลาที่เราต้มไข่เสร็จแล้วอ่ะ ไข่แดงจะอยู่ตรงกลางครับทำให้เวลาที่เรานำไข่ต้มตัวนี้ไปทำไข่พะโล้ก็จะทำให้ไข่แดงไม่แตกออกมาปนกับน้ำไข่พะโล้ครับ ไข่พะโล้ดูน่าทานนะครับ หมั่นคนไปเรื่อยๆครับประมาณ 1-2 นาทีนะ นี่ครับพอเราคนมาได้ประมาณ 1-2 นาทีก็ใช้ได้แล้วครับนี้ก็ให้เราต้มต่อไปเรื่อยๆครับจับเวลาอยู่ที่ประมาณ 7-8 นาทีนะครับต้มให้ไข่สุกดีเลยนะ ตอนนี้ผมก็ต้มไข่มาจนครบเวลาแล้วครับไข่ต้มก็จะสุกได้ที่แล้วนะให้เราปิดเตาแล้วก็นำไปน็อกน้ำเย็นแล้วก็ปอกเตรียมรอไว้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็รากผักชีครับ อันนี้เราจะนำในส่วนของรากมาทำเป็น3เกลียวนะครับให้เราตัด ค่อนข้างสูงเนี่ยนะครับให้เหลือก้นโคนติดมันด้วยครับแล้วก็ส่วนของต้นแล้วก็ใบเราเอาไว้ทานเคียงตอนเราทำพะโล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็หั่นซอยหยาบๆไว้ได้เลยครับ แล้วก็พริกไทยครับ นำมาโขลกให้ละเอียดก่อนเลยนะครับ พอพริกไทยละเอียดได้ที่ดีแล้วครับก็ตามด้วยกระเทียมครับ รากผักชี เสร็จแล้วก็โขลกให้ละเอียดดีเลยนะครับ นี่ครับพอเราโขลก3เกลอมาจนละเอียดได้ที่ก็ใช้ได้แล้วครับนี่ให้เราพักรอไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นเราก็มาเตรียมในส่วนของขาหมูกันก่อนเลยนะครับ ขาหมูอันนี้ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็สะเด็ดน้ำรอไว้เลยนะครับนี่ให้เรานำขาหมูมาทอดให้หนังตึงก่อนเลยนะครับนี่จะเป็นเทคนิคเลยนะครับทำให้เวลาที่เราต้มขาหมูเสร็จแล้วขาหมูจะไม่เปื่อยแล้วก็เละเกินไปครับ นี่ก็ ตอนที่เราใส่ลงไปก็ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะครับเพราะว่าขาหมูจะมีความชื้นค่อนข้างมากนะครับ เราให้น้ำมันแค่พอร้อนนะครับไม่ต้องร้อนจัดมากนะเดี๋ยวระเบิดครับ แล้วก็นำขาหมูลงไปได้เลยครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับเราทอดแค่ให้หนังแล้วก็เนื้อส่วนนอกครับตึงสุกขึ้นมานะครับ ก็ต้องรอจนกระทั่งสุกทั้งชิ้นนะ เนี่ยครับพอเราทอดหนังหมูได้สักพักครับสังเกตว่าหนังหมูก็จะขาวแล้วก็ตึงทั่วทั้งชิ้นก็ใช้ได้แล้วนะครับ ให้เราปิดเตาแล้วก็นำ ขาหมูขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันรอไว้ได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาลงมือตุ๋นขาหมูกันต่อเลยครับก่อนอื่นก็น้ำมันพืชครับ พอประมาณนะ เปิดเตาได้เลยครับใช้ไฟกลางๆพอนะครับแล้วก็ตามด้วยสามเกลอที่เราโขลกไว้จนละเอียดได้ที่แล้วครับ นี่ให้เรานำสามเกลอมาผัดให้ออกกลิ่นหอมดีก่อนเลยนะครับเวลาที่เราผัดครับใครจะ ผัดในหม้อที่เราจะใช้ตุ๋นเลยก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องล้างหลายใบนะหรือว่าถ้าเกิดใครไม่ถนัดจะผัดในกระทะก็ได้เช่นกันครับ เสร็จแล้วค่อยนำมาถ่ายใส่หม้อก็ได้นะนี่ผมผัดในหม้อเลยครับจะได้ตุ๋นมาเลยทีเดียวครับ สำหรับขาหมูพะโล้สูตรนี้ครับก็จะทำแบบสูตรแบบโบราณนะครับเราจะไม่ได้ใส่พวกเครื่องเทศเลยนะครับเราใช้แค่สามเกลอครับ ขาหมูที่เราทำเสร็จแล้วจะหอมอร่อยมากครับ มีเคล็ดลับหลายอย่างครับทั้งการทอดหนังหมูให้ตึงก่อนที่เราจะนำมาตุ๋นก็จะทำให้เวลาที่เราตุ๋นขาหมูเสร็จแล้วขาหมูก็จะไม่เปื่อยเละครับ แล้วก็การที่เราผัดสามเกลอให้หอมก่อนอย่างเงี้ยครับ เวลาที่เรานำไปตุ๋นกับขาหมูเราก็จะทำให้ขาหมูมีความหอมมากยิ่งขึ้นเลยครับน้ำมันที่เราใส่ลงไปก็ กะแค่พอผัดได้ก็พอครับไม่ต้องใส่เยอะมากนะ เนี่ยครับพอเราผัดสามเกลอมาได้สักพักครับจนสามเกลอออกกลิ่นหอมฟุ้งเตะจมูกได้ที่แล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับนี่เราตักขึ้นมาพักรอไว้ก่อนเลยครับ เสร็จแล้วก็ น้ำตาลปี๊บครับอันนี้ใส่ลงไปได้เลยครับ หยอดน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับน้ำตาลปี๊บจะได้ละลายง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ผัดด้วยไฟกลางๆครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นหนึ่งเทคนิคสำคัญครับจะทำให้ ขาหมูพะโล้ที่เราทำเสร็จแล้วมีกลิ่นหอมแล้วก็มีสีสันที่สวยงามน่าทานมากยิ่งขึ้นครับว่าเราจะต้องผัดเคี่ยวน้ำตาลตัวนี้ให้ออกสีเป็นสีคาราเมลเข้มๆหน่อยครับ ขั้นตอนนี้เราต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับแล้วก็ต้องใจเย็นๆคอยหมั่นคนไปเรื่อยๆด้วยครับ คอยสังเกตสีของน้ำตาลให้ดีๆนะครับเพราะว่าพอน้ำตาลใกล้จะได้ที่แล้วใช้เวลาแป๊บเดียวครับถ้าเกิดเราผัดนานเกินไปน้ำตาลจะไหม้นะครับทำให้ทำขาหมูมาแล้วไม่อร่อยนะครับจะออกรสขมเลยนะ เนี่ยครับพอเราผัดน้ำตาลมาได้สักพักนึงครับสังเกตดูนะน้ำตาลก็จะเปลี่ยนสีกลายเป็นสีน้ำตาลออกแดงๆเข้มๆแล้วครับแล้วก็ส่งกลิ่นหอมฟุ้งดีมากนะครับตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็นี่เลยครับคิโคแมนซอสถั่วเหลืองอันนี้ก็ให้เราตวงใส่ลงไปได้เลยนะครับการที่เราเลือกใช้เป็นซอสถั่วเหลืองของคิโคแมนนะครับจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยครับที่จะช่วยให้ขาหมูพะโล้ที่เราทำเสร็จแล้วมีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นครับแถมเวลาที่เราใส่ซอสลงไปโดนกับความร้อนนะครับกลิ่นของซอสก็จะไม่จางหายไปนะครับเวลาที่เราต้มขาหมูพะโล้เสร็จแล้วขาหมูพะโล้ของเราก็จะทั้งหอมกลิ่นเครื่องแกงแล้วก็หอมกลิ่นของซอสและรสชาติที่เข้มข้นกลมกล่อมดีมากเลยครับเหมาะมากๆสำหรับเมนูนี้เลยนะครับ พอ ซอสโดนกับน้ำตาลที่เราผัดไว้ร้อนๆนี่หอมฟุ้งดีมากเลยครับเนี่ย ให้เราเร่งไฟขึ้นมาแล้วก็คนเร็วๆได้เลยนะครับคนให้น้ำตาลกับซอสละลายเข้ากันดีเลยนะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยสามเกลอที่เราผัดเอาไว้แล้วครับใส่ลงไปได้เลย ผัดให้เข้ากันดีเลยครับ เราไม่ได้ใส่สามเกลอลงไปผัดพร้อมกับน้ำตาลตอนแรกนะครับเพราะว่าน้ำตาลจะมีความร้อนที่สูงมากนะครับถ้าเกิดเราใส่สามเกลอลงไปผัดพร้อมกับน้ำตาลเลย ความร้อนจากน้ำตาลก็จะทำให้สามเกลอไหม้ได้ง่ายเลยครับแล้วก็จะกลายเป็นรสขมนะทำให้เราทำพะโล้ออกมาแล้วพะโล้จะติดรสขมแล้วไม่อร่อยนะครับ เราก็เลยต้องผัดให้หอมก่อนแล้วก็แยกเอาไว้ครับมาใส่ทีหลังตอนนี้ได้ครับ ก็ตามด้วยขาหมูที่เราทอดไว้ได้เลยครับอันนี้ ใส่เรียงลงไปได้เลยนะครับ ชิ้นใหญ่ดีมาก แล้วก็ตามด้วยผักกาดดองครับผักกาดดองเนี่ยก่อนที่เราจะนำมาใช้ครับให้เราล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับวิธีการล้างก็คือให้เราแกะมาเป็นใบๆนะครับแล้วก็ขยำบีบกับน้ำนะครับขยำแรงๆนะบีบแรงๆน้ำครับเพื่อให้เอากลิ่นของผักกาดดองออกไปให้มากที่สุดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเวลาที่เรานำมาต้มกับขาหมูแล้วกลิ่นของผักกาดดองจะโดดเกินไปครับทำให้ขาหมูเสียรสชาติได้นะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะใส่ผักกาดดองครับใครจะหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆก่อนเลยก็ได้นะครับหรือว่าใครจะต้มทั้งใบอย่างนี้ก็ได้ครับอย่างผมวันนี้จะต้มทั้งใบอย่างนี้เลยเสร็จแล้วเดี๋ยวเวลาจะเสิร์ฟทานเราค่อยนำมาหั่นทานได้เลยครับ แล้วแต่ความต้องการเลยนะครับ เสร็จแล้วก็น้ำเปล่าครับเติมลงไปได้เลย ใส่น้ำลงไปแล้วก็เร่งไฟแรงขึ้นมาเลยนะครับ นี้เดี๋ยวเครื่องที่เราผัดไว้ข้างก้นก็จะโดนน้ำแล้วก็ความร้อนละลายขึ้นมาเองครับ ขั้นตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ไข่ลงไปนะครับ เราจะรอให้ส่วนผสมทุกอย่างกลับมาเดือดดีก่อนนะ ว่าเดี๋ยวเราจะต้องคนด้วยครับ ถ้าเกิดเราใส่ไข่ลงไปเลยเดี๋ยวเวลาเราคนหรือว่าขยับเราจะทำให้ไข่แตกได้ง่ายครับ อันนี้เดี๋ยวเรารอให้น้ำกลับมาเดือดอีกครั้งก่อนนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้พอสังเกตว่าส่วนผสมกลับมาเดือดได้ที่ดีแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับ ให้เราลดไฟลงนะครับ ใช้เป็นไฟกลางพอนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับนี่ สีของน้ำแกงแบบสีสวยดีมากครับ เป็นสีน้ำตาลอมแดงนะครับ แล้วก็หอมมากครับตอนนี้ ก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเรารอให้หมูเริ่มที่จะสุกดีก่อน เดี๋ยวเราค่อยชิมรสชาตินะครับ ตอนนี้เรากดส่วนผสมลงไปได้เลยครับ ถ้าเกิดมีพวกฟองลอยขึ้นมาตอนนี้เรายังไม่ต้องช้อนออกนะครับ เพราะว่าเกิดเราช้อนออกจะช้อนเอาพวกเครื่องแกงที่เราโขลกไปครับ พวกสามเกลอกระเทียมรากผักชีพริกไทยนะครับ ว่าจะลอยอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวเราจะตักทิ้งให้หมดครับ ปล่อยได้เลยครับ ไม่จำเป็นจะต้องตักนะ พอทุกอย่างได้ที่เราก็ตามด้วยไข่ต้มได้เลยครับ ที่เราต้มเตรียมไว้นะครับ เนี่ยสังเกตดูครับ ไข่ที่เราต้มด้วยวิธีนี้ไข่แดงจะอยู่ตรงกลางครับ มันจะไม่ปิ้นออกมาข้างๆนะครับ เวลาที่เรานำมาทำพะโล้หรือว่านำไปทำกับข้าวอย่างอื่นครับ ไข่ก็จะไม่แตกออกมาข้างนอกครับ นี้เราใส่ลงไป ตุ๋นรวมกับขาหมูได้เลยครับ ไข่นี่เลือกใช้ได้ตามความต้องการนะครับ ใครจะใช้เป็นไข่เป็ดอย่างนี้ก็ได้ครับ หรือว่าใครจะใช้เป็นไข่ไก่ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่มีฟองดีที่เมื่อกี้ต้มแล้วเหมือนเปลือกมันแตกหน่อยครับ แต่ว่ายังพอได้ครับ นี้ไม่แตกหรอก ต้มมันไปได้เลย กดให้ทุกอย่างจมอยู่ในน้ำแกงได้เลยครับ กลิ่นหอมดีมากครับ สีสันก็ สวยงามเลย เสร็จแล้วก็ให้เราใช้ไฟกลางค่อยไปอ่อน ตุ๋นให้น้ำเดือดปุดๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ระยะเวลานี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการได้เลยครับ ว่าใครต้องการให้ขาหมูที่เราตุ๋นเสร็จแล้วมีความเปื่อยนุ่มมากน้อยแค่ไหนครับ แต่อย่างน้อยๆก็ต้องตุ๋นสักประมาณ2ชั่วโมงครึ่งขึ้นไปครับ ถึงจะได้ขาหมูที่เปื่อยนุ่มไปถึงเนื้อในนะครับ และสำหรับขาหมูพะโล้โบราณสูตรนี้ครับก็จะเหมาะมากๆด้วยครับสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นของน้ำปลานะครับ เพราะว่าเราใช้เป็นซอสถั่วเหลืองคิคโคแมนแทน ได้ทั้งรสชาติสีสันแล้วก็กลิ่นที่หอมกลมกล่อมดีมากเลยครับ ทุกอย่างได้ที่แล้วผมจะปิดฝาแบบเพเยอๆไว้หน่อยครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆได้เลย ใช้ไฟกลางๆค่อยไม่อ่อนหรือว่าไฟอ่อนได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ตุ๋นขาหมูมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ หอมมากครับ นี่เลย สังเกตดูนะครับ เครื่องแกงก็จะจมลงไปข้างล่างหมดแล้วครับ เราจะสังเกตมีเป็นพวกคราบไขมันที่ลอยผิวหน้าอย่างนี้ทยอย ช้อนออกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ลองชิมรสชาติดูก่อนเลยครับ หอมมากครับแล้วก็รสชาติกำลังดีแล้วครับ รสชาติจะออกหวานเค็มดันๆกันนะครับแล้วจะมีติดเปรี้ยวนิดๆปลายลิ้นครับตัวนี้มาจากผักกาดดองนะครับกำลังดีแล้วตอนนี้รสชาติอาจจะดูยังโดดเกินไปนะครับเพราะว่ายังตุ๋นไม่ได้ที่นะเราชิมแค่รสชาติให้พอดีก่อนครับว่าเดี๋ยวเราตุ๋นไปประมาณ2ชั่วโมงถึง3ชั่วโมงแล้วอะรสชาติจะกลมกล่อมเข้าที่เองครับ สังเกตดูสีของน้ำแกงนะครับเนี่ย สีจะสวยดีมากเลยครับเราไม่ต้องพึ่งซีอิ๊วดำเลยนะครับ นี่ก็ให้เราตุ๋นไฟกลางค่อยไปอ่อนแล้วไฟอ่อนนี้ไปเรื่อยๆได้เลยครับกดทุกอย่างให้จมน้ำลงไปได้เลยนะ แล้วก็ ตุ๋นแบบพยาฝาไว้เหมือนเดิมครับ ระหว่างที่เรากำลังตุ๋นนะครับถ้าเกิดปริมาณของน้ำลดไปมากเนี้ยเราสามารถเติมน้ำเพิ่มได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดรสชาติเรายังไม่ได้ที่เราก็สามารถปรุงเพิ่มได้นะครับใครชอบทานรสชาติแบบออกหวานนำหรือว่าจะเค็มนำเนี่ยครับสามารถปรุงปรับได้ตามความต้องการเลยนะครับสำหรับส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวผมจะลงมาให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะตุ๋นไฟอ่อนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวรอจนกระทั่งครบเวลาแล้วเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของน้ำจิ้มกันต่อเลยครับก็จะมีเป็นกระเทียมพริกแดงจินดาน้ำส้มสายชูน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะใช้วิธีการปั่นเอาเลยครับใครจะปั่นหรือว่าจะโขลกเอาก็ได้เช่นกันนะครับ เอาง่ายก็ปั่นเอาเลยครับพริกกระเทียมครับใส่ลงไปได้เลยน้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็น้ำส้มสายชูครับ เสร็จแล้วก็ ปั่นให้ละเอียดเข้ากันดีเลยครับ พอละเอียดได้ที่แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ แซ่บมากครับ ก็นี่เลยครับเราก็จะได้เป็นน้ำจิ้มสำหรับขาหมูพะโล้ของเราแล้วครับตอนนี้ผมก็ต้มขาหมูมาได้ประมาณ3ชั่วโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่เลย กลิ่นหอมดีมากเลยครับ สีสันก็สวยงามดูน่าทานมากเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูอีกรอบนะครับว่าเราต้มครบเวลาแล้วจะรสชาติเป็นยังไงบ้าง ลองชิมดูนะครับ กลิ่นหอมแล้วก็รสชาติดีมากครับอร่อยเลยนี่ใช้ได้แล้วครับแล้วก็สังเกตดูนะครับว่า ขาหมูที่เราต้มไว้นี่เปื่อยนุ่มเป็นที่พอใจหรือยังครับนี่โอ้โหดูสิ เปื่อยนุ่มกำลังดีเลยครับนี่ น่าทานมากดูขาหมูครับนี่ นุ่มดีมากครับแต่ว่าไม่เละเลยนะนี่ใช้ได้แล้วครับก็ให้เราปิดเตาได้เลยครับตอนนี้ก็พร้อมทานแล้วครับ ก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขาหมูพะโล้แบบโบราณครับ สีสันสวยงามครับกลิ่นก็หอมดีมากครับหน้าตาก็ดูน่ารับประทาน ขาหมูก็เปื่อยนุ่มกำลังดีเลยครับนี่สิ เปื่อยนุ่มดีมากครับ แล้วก็หนังจะไม่เละเลยนะครับ ไข่พะโล้ก็ตึงสวยสีสวยงามครับ น่าทานมาก นี่เราจะมีเป็นเคียงด้วยผักกาดดองที่เราต้มไว้นะครับ แล้วก็ผักชีโรยหน้า แล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มที่เราเตรียมมาได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ